ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขาย ไอ ดี ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า เจ็ดสิบเค เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ไอ ดี ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาติชแนลเช่นเคยนะ ผมก็วันนี้กับเจ้าเลสหรือเจ้าคิริโตะเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เรามากับการอัปเดตเซตไอเทมใหม่ฉบับ offlane ของคิริโตะหรือ Allain ของเรานะ ในตาที่มีคุณกิตเป็นมาจ้าป่าด้วยนะครับ น่าจะเล่นง่ายอยู่ก็เลยเอามาอธิบายในตานี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ จะพูดถึงเซตนี้ก่อนนะ เซตนี้เนี่ยหลายคนคงจะเห็นใน stream แล้วนะครับ ถ้าได้ดูใน stream เนาะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็แบกได้พอสมควรนะครับ ในช่วงที่อยู่ในช่วง late game แต่ในช่วงที่เทียบกับ patch ที่แล้วในของ สี่ ชิ้นเท่ากันที่เปลี่ยนจาก Aegis เป็น Shield of Loss นะครับ จะทำให้เห็นข้อแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับ เซตนี้เนี่ยจะทำให้ยืนนานขึ้นระดับหนึ่ง แต่มีข้อแม้นะครับว่า skill เราจะออกได้ช้ามากนะครับว่า cooldown จะน้อยมากๆ แล้วก็จะเล่นได้ยากมาก จะต่อ combo ได้ยากมาก แล้วก็อาจจะปิดสกอร์ ส่งผลถึงการปิดสกอร์ด้วยนะครับ ยังไงนะครับ ก็ถ้าใครได้ตามผมตั้งแต่แรกๆเลยนะ จะ รู้ถึง ลด cooldown ที่มีต่อ Allain นะครับ ว่าลด cooldown เท่าไหร่จะทำให้ skill มี cooldown เท่าไหร่นะครับ แบบว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill สองมี cooldown ขึ้นเลขหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่ เพิ่งมาใหม่เลยไม่เคยเห็นคลิปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นลด cooldown ให้ดูตารางลด cooldown ของ Allain นะครับ ว่ามันสำคัญมาก ทีนี้ มาเข้าประเด็นที่ Aegis ยังสามารถออกได้ไหมนะครับ first blood เลยวะก็ ผมพูดในความเห็นของผมนะครับว่า Aegis มันยังออกได้นะครับ ตัว passive ของ Aegis เนี่ยถึงแม้มันจะสลับกับ Shield of Loss แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลหนักอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าลด cooldown ยังมีน้ำหนักที่มากกว่าตัว passive ของ Aegis นะครับ มาเร็ว โอเคสวย ตายอยู่ดีวะ จริงๆเราควรออกนะเนี่ย เฮ้อ มาเพื่อนเข้าเราก็เข้านะครับ พี่มาร์กกับวาเข้าไปตรงนู้นแล้ว โอ้โห ตายต่อเลยจ้า บัตเตอร์ไฟกดเกิดใช่ไหมเนี่ย ล่วงเลย คาเฟ่มันฟรีด้วยนะ position มันดีกว่าเยอะเลย สวยสวย มาเข้าเกิดมานะ โอเค เดี๋ยวอธิบายไอเทมต่อนะครับ ก็ สำหรับการที่จะออกเป็นเซตเดิมเนี่ยออกได้เหมือนเดิมปกติเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยเซตเดิมมันเล่นยากมันแบบเอ้ยมัน slow มันหายไปมันไม่ไม่ดีเลยพี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองออกเซตนี้ดูก็ได้นะครับ เซตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี base เลือดที่มหาศาลมากๆนะเยอะมากเลยนะครับ ก็คือบวกจาก อ่า Shield of Loss พันสอง แล้วก็บวกจาก Agony อีกเอ้ยไม่ใช่ Agony บวกจาก Amulet อีก สองพัน นะครับทำให้เลือดขึ้นมา สามพันสองร้อย หน่วยเลยนะ เยอะมากนะครับ แล้ว cooldown ก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกกับ passive อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือลด cooldown มันพอแหละ แต่ว่ามันต้องรอ late game แบบจัดๆนะครับ แล้วก็มันจะไม่มีของกันตายเกิดนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันได้ base เลือดค่อนข้างเยอะ ถ้าเรา balance เลือดดีๆ เราจะไม่ตายนะครับในช่วง late game นะ ประมาณนั้น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า Allain patch นี้ค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าความ smooth ของตัวเลขความ smooth ของตัวละครมันค่อนข้างดีขึ้นนะ ไปแล้ว เอ้ย ไม่ถึง เรียบร้อย ไม่ได้ฆ่าสักตัว ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、
มาจ้าค่อนข้างเก่งนะครับแผ่นนี้
どんな不毛儀よりも強い。
ใครที่ยังไม่ลองเล่นเอาไปลองเล่นดูได้นะ มันค่อนข้างที่จะแบบ โกงระดับหนึ่งเลยนะครับ เงินเราห้าไม่ได้แล้ว คิวกอดเขาเล่นดีนะเนี่ย เห็นไหมเหมือนที่ผมบอกเลยนะ คอนเซปต์เวลาบวกกับ Allain นะครับ พยายามเดินถอยตูดไปเรื่อยๆ จนตูดแล้วเข้าป้อมนะครับ แล้วพอ Allain หันกลับเนี่ย ก็ไล่ตี Allain ต่อ มันเป็นคอนเซปต์เวลาเราเล่นแบบว่า ตัวดูดเลือดหรือตัวอะไรเงี้ยสู้กับ Allain นะครับ เว้นแต่ฟลอเรนติโนนะครับ ฟลอเรนติโนนี่คือกดเราหน้าป้อมเลยนะ ช่วงต้นเกมนะครับ
今ここにいる理由。
โอเค ก็ว่าทำไมมันมาหน้าป้อม เสียล่างนั่นนะอย่างนั้นนะ เอา mage มาเติมบน คือผมถึงบอกว่าหน้าที่ของ offlane นะครับ ถ้า offlane สามารถยืนเลนแล้วแบบว่าปกป้องเลนได้ แล้วก็เขาต้องเสีย ตัวเนี่ยมาเพิ่มในการเติม offlane นะครับ เพื่อที่จะปิดปิดสกอร์หรืออะไรก็ตามนะ จะทำให้เขาเสีย position ในการไปเติมเลนอื่น และถ้าเราไปเล่นเลนอื่น เราจะมีโอกาสพังเลนอื่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าเราสามารถยืน offlane ได้แข็งขึ้นนะ ประมาณนั้นนะครับ เสียมังกรเล็กว่ะ โอเค ตอดพอนะครับ ดูเลือดไป โอเค พยายามเลี้ยง stat ไอ้ duel ให้ได้สิบ stat แล้วก็ passive ให้ได้แปด stat นะครับ ถ้าเราจะแบบดูดแล้วก็ถอยอะไรอย่างนี้นะ มันจะค่อนข้างคุ้มเวลาเรา trade นะครับ
に込められ
แต่ถ้าเราแบบ
相手の魂。
trade passive พลังแฝงหรือ passive ตัวละครไม่ครบอย่างเงี้ย แล้วเราถอยเนี่ย มันจะเป็นการ trade ฟรีนะ ไม่ค่อยคุ้มนะครับ พี่หมีเข้าเลส โอ้โห สุดตัวเลยว่ะ มาพี่ เริ่มไม่ใช่ละ อันนี้เรากด ulti ช้าจัดเลย ไม่ไหวนะเนี่ย ไป passive เด้งแล้วก็ถอยครับ ไม่งั้นตายแน่นอน มาหลอดน่าจะยืนได้อยู่นะครับ พี่หมีน่าจะแล้วเปล่า
生身の人間なんだ。
อ๋อเพื่อนเราเติมอยู่
そんな絶対な善悪なんて人間には決められないんだよ。
สวยอยู่นะ ไปเล่นหลังบ้านเขาเลยวะ สุดจัด ก็อย่างว่านะถ้า Allain โอ้ย คิวกอดฉลาดจัดเลย
人間の一番強い力だ。
An enemy has been defeated.
carry เขาไปเติมบนน่าจะเสียล่างนะ
An ally has been defeated.
เสียกลางด้วยมั้งเนี่ย carry เขามากลางครับ วาน่าจะได้ล่างอยู่ เวละ
Tower has been
เสียบน
抗うこと
เราต้องไปแก้ตัวนะครับ เราต้องไปฆ่าให้ได้สักตัวนึง
俺が今ここにいる理由だからだ。
เสียซาต้าก็ได้ ไม่น่ามี skill ละ เรียบร้อยครับ flicker ไป
Your team has destroyed a tower.
อ้า ถ้าคีย์ดอกสุดท้ายก็น่าลุ้นอยู่
You have defeated an enemy.
ถ้าคีย์ดอกสุดท้ายนี่มีสิทธิ์ที่จะปิดสกอร์คิวคิวก่อต่อได้นะ เท่เลยนะเมื่อกี้
An ally has been defeated.
<laughs> ผมเปิด stream พี่หมีอยู่นะ กับคุณกิต
刃に込められ
เขาบอกว่าอย่างเอาอะเลน flicker ด้วย <laughs> ตลก
俺はそう信じる。
อ่า
過程こそが重要なんだ。
เมื่อกี้น่าจะ skill สอง ulti ว่ะ
這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかがね。
โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างสูงนะครับ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
น่าจะสบายเลยนะเกมนี้ late game เราค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ late game ตัวเขามันมีแค่แบบคิวกอดนะ แล้วก็คาเฟ่นะครับที่อันตรายนะ บัตเตอร์ไฟเฉยๆนะครับสำหรับเรา
これで決める。
โผล่บนห้านะ เพราะว่าตายไปสองแล้ว เหลือสอง
どんな
โอเค ยาวๆครับ น่าจะได้ยันแหลกเลยแหละ บอกเขาหน่อยแล้วกัน
Been defeated.
เอ้ย ไม่กันบ้านกันหรอลูก
Your team
บวกกันมั่วซั่วเลย โอเค เข้ามาละ
それだけが、抗うことだけが、
Your team has destroyed a tower.
俺が今 ここにいる理由だからだ。
โอ้คุณกิตตายว่ะ เจอซาต้าค่ะ จบได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าทำทางสตรีมเมอร์ดีกว่า มาละเชือฟลอต เราค่อนข้างถึกมากนะครับ แล้วก็ เป่าบางกับเวทเหมือนเดิม
考えることは人間の一番強い力。どんな
แล้วเวลาออกของที่มันมีเลือดอ่ะมันดีต่อ
どんな不用意よりも。
Allain ตรงที่ Allain เวลาเราดูดเลือดนะครับ หรือเด้งเลือดอ่ะใช้คำว่าเด้งเลือดแล้วกันมั้ยเพราะมันไม่ได้ดูดเลือดนะ มันเด้งเลือดแบบว่ายิ่งเด้งเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเราอ่ะยิ่งเลือดเราเยอะเราก็จะยิ่งเด้งเลือดเยอะนะครับใจเย็นดิ โอ้ย พลาดว่ะ ไม่ได้ว่ะ คาเฟ่มันยิงเราครับ โอ้ยตายเนี่ย ได้แค่นี้แหละ ผมไม่น่า flicker เลยว่ะ ผมคิดว่าแม่งจะเดินถอยหลังเว้ย แม่งกด ulti สวน พลาดเลยว่ะ สัญชาตญาณเวลามันโดนผมสตาร์เบอร์สตรีมกันมันจะถอยหลังกันเว้ย แม่งกด ulti สวน เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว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 ตายหมดปะเนี่ย สวยครับ คุณกิตดูดเลือดกันดูดเลือด ได้อยู่ ไม่เสียแหลกก็โอเคอยู่
立つよ。
แต่น่าจะเสียคอง
お前のためなら何
เอาวะ เอาวะ ทีมมันเอาวะ เรียบร้อย
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
ก็ใครมีความเห็นกับเซตไอเทมนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าแบบเอ้ยมัน ไม่ดีเลยพี่อะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ เพราะว่าผมรับฟังความคิดเห็นทั้งหมดเลย หรือใครมีเซตไอเทมในแผ่นนี้แนะนำเนี่ยก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเซตนี้เนี่ยมันก็ยังไม่คงตัวนะ เพราะผมคิดว่าเอจิสมันก็ยังไม่ได้แบบว่า อะไรขนาดนั้นนะครับ แบบหมายถึงว่าแบบใช้ไม่ได้เลย เพราะผมยังคิดว่า Aegis มันยังใช้ได้อยู่นะ แต่ผมแค่มาแนะนำในเซตอื่นนะ ในเซตที่แบบว่าเห็นคนคอมเมนต์ว่าแบบว่า อ่า inbox ใช้คำว่า inbox กัน inbox มาบอกว่าแบบเซตมันเล่นไม่ได้นะครับ เซตเก่ามันเล่นยากมากนะครับ
剣を握って死ぬ。
แต่โดยส่วนตัวแล้วผมให้น้ำหนักของลด cooldown เนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับ Allain นะครับ ไม่ไม่สำคัญเป็นอันดับสองคีสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับ Allain ไม่งั้น damage มัน drop มากเลย
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
ได้นะเนี่ยเราต้องเข้าตัว โอเคครับเอ่าได้อยู่สามตัว
そんな絶対の善悪。
สวย
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
You have defeated
มาดิ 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 เออ มาดิ
Double kill.
สามทาง เออ จบได้สองรอบแล้วเนี่ย ถ้าจบตอนนี้นี่เราน่าจะ เอ็ม วี พี เลยมั้งเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากยื้อนะครับ ถ้ายื้อเนี่ยผมชอบโยนนะ โอเคไม่เป็นไร เรามาลอง set item ขำๆไปเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรายืนแบบค่อนข้างนานนะ เพราะว่าเลือดเราเยอะนะครับ แล้วก็เกาะมันเท่ากับพอๆกับ Aegis อะ
Your team has destroyed a tower.
creep ตีแตกมั้ง เออวะแตกปะเนี่ย ไม่แตกไม่แตกกันทัน แต่ตีมี่เหมือนอยากจะจบนะครับ <laughs> ใจเย็นป้อมบน โอเค
相手の魂にまで届く。
ตายหมดปะเนี่ย สวย โอ้ยเรียบร้อย อันนี้เราตายเนี่ย โคตรแห้งเลยว่ะ
You have been defeated.
คาเฟ่เหมือนเหมือนรู้รู้เชิงอะว่าจะไม่เดินเข้าไปในมุมแคบนะครับ
An enemy has been defeated.
เนี่ย skill สองเวลาเราดักผิดฝั่งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันก็จะทำให้เรารับชะตากรรมไปอย่างนี้นะครับ
An ally has been defeated.
แพ้ปะเนี่ย
Ally has been defeated.
เอ้ยเดี๋ยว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 โอเค คุณกิจเกิดทันอยู่ โอ้ย ออกไปตัด wave ให้ด้วย ของจริงจัดอะ เอาดี มีล็อกชิวเว้ย ตายอยู่ดี <laughs> กดชุบไม่ทัน โอ้คาเฟ่แรงจัดเลย
ああ、立つよ。お前のため
ต้องรอนะครับ เราอย่าไปทำตัวเท่คนเดียวนะ ตายนะครับ เอ้ย ต้องตายแล้วล่ะนาย
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
เราเข้าไปทำอะไรในไฟไม่ได้เลยนะตอนนี้
An enemy has been defeated.
โอเคต้องเข้าแล้วล่ะ มีแค่คิวก่อนนะครับ
An ally has
เนี่ยคือข้อเสียของเซตนี้นะ ลบ cooldown แม่งน้อยมาก โอ้ไม่ถึงอีก โดนสวนปะวะ โอ้ยเวรละ ว่าแล้ว
You have been defeated.
เวรปุ๊บตายปั๊บ คือผมมาได้ยินเสียงแล้วเว้ยว่าแม่งเคาะคีป แต่ไม่คิดว่าเลือดแม่งจะเด้งมาครึ่งหลอดขนาดนั้นนะแต่มันตีผมสองทีแตกเลยว่ะ แรงจัดของฟูแล้ว แต่พี่มาเขาโดนเบาจังวะ ยืนอย่างนานเลยผมโดนสองเคาะแตกเลยแปะแปะ อะไรวะมันขี้ผมเหรอ นี่ครับแบบที่ผมบอก ยิ่งยื้อยิ่งหา
立つよ。
<laughs> หาจริง
お前のためなら何度だって。
ตายเกิดดีกว่านะครับแบบที่ผมบอกว่าต้องเราช่องชั่งใจนะครับคือถ้าเกมมันจบแบบปกติอะเราออก amulet ได้นะครับแต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า carry position เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่มีตายเกิดเราจะแห้งนะ
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
รีบเอามังกรเร็ว เดี๋ยวแพ้นะเนี่ยมีสิทธิ์แพ้สูงอยู่นะ
これで決める。
โอเค แต่เลือดเราไม่พร้อมว่ะ
家庭こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだね。
ต้องเล่นแล้วล่ะแต่ว่าคิวกอดเนียนบนอยู่อะ เข้าเลยแล้วกัน ตาย
Been defeated.
ตาย จบจบจบ จบไม่ได้อีก
An enemy has been defeated.
จบได้ไหมอะ
Your tower has been destroyed.
อ๋อกลับกันหมดเลย <laughs> อ๋อสามทางใช่ไหมได้ เราเคลียร์คลิปก่อนดีกว่า
Your tower has been destroyed.
โอเค เมื่อกี้เราจบได้นะครับ
考えることが
<laughs> แต่ว่า
人間の一番強い力だ。
โอเค เรามาเพื่อความอุ่นใจแล้วกัน
どんな年
จริงๆน่าจะตีแตกได้ก่อนนะครับเพราะว่าคิวกอดมันมีแบบมีป้อมอยู่
どんな広い夜
จบเลยดีกว่านะ
刃が込められた
อย่างแห้งเลย เกือบแพ้โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ
相手。
การเปรียบเทียบระหว่าง Shield of Lost กับอ่า Aegis นะครับ Aegis เนี่ยจะค่อนข้างทำให้เราเติมไฟได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่า Shield of Lost จะเน้นการยืนตีธรรมดายืนไฟแบบ หนึ่งหนึ่ง ซะมากกว่านะครับการที่ใช้ Aegis เนี่ยจะทำให้เราแบบ ต่อเนื่อง skill ได้แบบคล่องขึ้นไวขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับแบบ ulti cooldown เร็วขึ้นในช่วงตั้งแต่กลางเกมนะครับแต่อันนี้ต้องรอ late game จริงๆนะถึงจะแบบ cooldown เยอะพอสมควรนะประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะแล้วเจอกันบ๊ายบาย